โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีชาวคอเกมเศรษฐีทุกท่านสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับอีเวนต์ใหม่คือการ์ดตัวละครนะครับ ก็มีทั้งเที่ยวรอบโลกด้วยนะครับ ก็จะมี จิตรกรพุทธนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของจิตรกรกันก่อน ไปปะ สมุดภาพ ความสามารถ มาใหม่มาใหม่ เนี่ยดูที่จิตรกรพุทธกันก่อนเนาะ ดูอีเวนต์หลักก่อน เดี๋ยวค่อยดูเที่ยวรอบโลก ความสามารถนะครับ ความสามารถแรก เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเราโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรา และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขัง ความสามารถที่สอง เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ที่ต้องการสองครั้ง และเมื่อซื้อต่อโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดแลนด์มาร์คนะ ก็ดูโหดอยู่นะ แต่ความสามารถก็ ไม่ต้องพูดกันใช่ปะโอเค เดี๋ยวไปดูความสามารถอีกอันหนึ่งกว่า เป็น เศรษฐีนาเซอร์ <laughs> ผมจะเรียกว่านาเซอร์แล้ว ความสามารถแรกนะครับ เพิ่มคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มเกม double หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ความสามารถที่สอง เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายคูณ โอ้ย ช่างมันเถอะผมไม่อ่านละ <laughs> อ่านไม่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเราต้องหาอะไรกันบ้าง ไปดูที่กิจกรรมตัวละครกัน กิจกรรมตัวละคร นี่ครับ เราก็ต้องหานี่ครับ ก็คือ เออ เราต้องหาไอ้นี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผืนผ้าที่ว่างเปล่านะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็จานสีหนึ่งชิ้น แล้วก็ภูกันหนึ่งชิ้น แล้วก็มาแลกรับเป็น มาแลกรับเป็นนี่นี่นะครับ รูปวาดเนาะ แล้วก็พูดง่ายๆว่าเราต้องมีอย่างละห้าใบอ่ะ เพื่อมาแลกรับไอ้ จิตรกรพุทธนะครับ ผมจะจำชื่อไม่ได้ละ นอกจากนี้ก็ยังมีลูกอมดาวด้วยนะ อันนี้น่าจะหาซื้อจากร้านค้านะ นี่ ก็เที่ยวรอบโลก โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มีบาบาบาประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอช้า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนที่จะไปสุ่มขอเที่ยวรอบโลกก่อน ยังไม่ได้เที่ยวเลยนะ นาเซอร์ จะเรียกว่านาเซอร์จริงๆ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตบินก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้บินนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิด โอ้ย อย่างนี้แจ๋วเลยอะแบบ อืม สวยสวยสวย คือว่าเป็นเพชรไง จะได้มีเพชรด้วย ปลาอันแรกก็จะเร็วหน่อยเนาะ สามสิบเพชร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปเปิด โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า มาดูกล่องแรกของเรานะ มันเลย ไม่ให้รู้ เอ้ย ไม่ได้ให้รู้ไป เราได้ผืนผ้าที่ว่างเปล่ากับจานสีมานะครับ โอเค ได้มาหนึ่งละ ได้ได้อย่างละหนึ่งนะ มาดูกล่องที่สอง มา มันต้องมาบ้าง <laughs> มันไม่มา อีเวนต์นี้น่าจะ <coughs> น่าจะรวยทองนะ ขออภัยครับ มาอันที่สาม เพชรผมก็มีแค่นี้แหละ ก็ได้จานสีมานะครับ คือได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะพวกผมก็ ไม่มีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ใช้ความสามารถมันเลย มาเลย มาเลย ได้ผูกกันมานะครับ เท่ากับเราได้รูปวาดมาหนึ่งใบละ ต้องเก็บไว้ห้าใบเชียว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรออกยากนะ โอเค พื้นที่มันเต็มนะครับ ผมขออนุญาตไปขายแป๊บนึง มาต่อกันเลยนะครับ โอเค ต่อกันเลยเนาะ เมื่อกี้เราก็ได้ผืนผ้ามาหนึ่ง ผูกกันหนึ่ง แล้วก็จานสีมาหนึ่ง ตอนนี้ได้ผูกกันสองละ โอเค ไป อีเวนต์เพชรแลกทองจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> เออ ได้ผูกกัน ผูกกันน่าจะออกง่ายนะเนี่ย แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นผืนผ้าที่ว่างเปล่าน่าจะออกยากสุดนะ เพราะว่าได้มาแค่อันเดียวเอง จานสีอีกแล้วครับผม จานสีอีกแล้ว โอเค ผืนผ้ามาบ้างเซ่ ผืนผ้า ต้องการผืนผ้า โอ้ ไม่มีเลย อันนี้ทองล้วน ก็ไม่ล้วนนะ มีกล่องไอ้นี่สองกล่อง ไป ไปต่อครับ ต่อไปเรื่อยๆ ได้จานสีมานะ จานสีมาหนึ่ง จานสีมาหนึ่งนะครับ ปะ น่าจะกล่องสุดท้ายของเราละ เหลืออยู่ร้อยเก้าเพชรนะ ก็ได้ทองนะ โอเค ถือว่าผืนผ้าที่ว่างเปล่าออกยากสุดนะ สำหรับผมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องแถมกันบ้าง โอเค เรามาดูกล่องแถมกันบ้างนะ เผื่อจะมีสิทธิ์ที่จะได้นะ แต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวเรียกเสียงกลับมาก่อน เสียงเริ่มไปก็ ได้ทองอยู่แล้วนะครับ ทองสามหมื่น โอเค กล่องต่อไป <coughs> ทองอีกแล้ว อีเวนต์นี้รวยทองนะครับ ไป ไปเรื่อยๆ เรายังมีหลายกล่องนะ ไป ขึ้นไปอีก เป็นการ์ดกล่องไอ้นั่นนะ มาหน่อยผืนผ้า ผืนผ้าไม่มาเลยนะมาแค่ครั้งเดียว ก็ถือว่ายากอยู่เนาะ โอเคโอเค เปิดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะได้เลื่อยแทนนะครับ ไม่ได้เลื่อยอะเราได้ขี้เลื่อยแทน โอเค ปิดไป ก็ได้ทองอีกแล้ว ผมว่าทองน่าจะออกง่ายกว่านะ <laughs> ใช่ไหม การ์ดใบไหนออกง่ายสุด การ์ดทองนะครับ ได้กันเนี่ย <laughs> สามหมื่นทองถ้าเป็นสามล้านทองนี่จะไม่ว่าเลย สามล้านทองก็ดีใจนะเก็บไว้ ไป เป็นกล่องการ์ดอีกแล้ว น่าจะเป็นอันสุดท้ายของเราละ ก่อนที่เราจะไปดูทั้งหมดว่ามันได้มาทั้งหมดกี่ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปที่กิจกรรม ตัวละครนะครับก็โอเคนะครับผมได้ผืนผ้าที่ว่างเปล่ามาหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรวะจานสีสี่ภูกันสามเนาะ ก็เท่ากับได้ เท่ากับรับมาแค่ได้หนึ่งใบรูปวาดต้องเก็บรับห้าใบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จบแค่นี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับได้กันแล้วหรือว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ